ไปไส ไปหาหมอก่อน อ่ะทักทายสบายดีเมื่อพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้า เป็นมื้อวันศีลมื้อสิบห้าค่ำพี่น้องสิบห้าค่ำดับ ทีแรกก็บ่าวเพิ่นก็เข้าใจมาโดยตลอดว่าสิบห้าค่ำดับมันคือหยังมันก็ดับก็เจ้าตั้งชื่อมาเองบ่ <laughs> คือจริงแล้วบ่แม่นนะพี่น้องนะสิบห้าค่ำดับก็คือสิบห้าค่ำที่แบบว่าบ่มีเดือนเนาะปกติมื้อสิบห้าค่ำมื้อเพ็งมื้อหยังนี่ สิเป็นเดือนขึ้นเดือนหงายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิบห้าค่ำดับนี่สิบ่มี บ่มีเดือนเนาะก็เลยเอิ้นสิบห้าค่ำดับบ่เพิ่นก็เลยเดินทางบ่ได้ พ่อแม่ปู่ย่าตายายทางฝั่งที่เพิ่นก็เลยว่าบ่ให้เมื่อ มื้อจากเมื่อลูกว่าซั่น เพราะว่ามันเมื่อบ่ได้มื้อสิบห้าค่ำเพิ่นบ่อยากให้เดินทางตามฮีตคองประเพณีของบ้านเฮา ของลาวเฮาก็คือ มือดับมือนี่แหละสิบ่อยากให้เดินทางเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นมือค่ำหนึ่งออกใหม่ หนึ่งค่ำสองค่ำจังว่าเมื่อได้ อันนี้ก็เป็นอ่าบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ยมาเพิ่นนำมาฝากมาเพิ่นยังบ่ได้ไปสิไดเพิ่นก็เลยนำมาฝากอันนี้นี่ต้นมะแขวนเด้นี่พี่น้องนี่ นี่สาวฟาร์ม สาวเมยกิ้งบ่ฮู้ ว่ามันคืออ่าใบมะแขวน เพราะว่าบ่าวเพิ่นเคยอธิบายปันก็เจ้าฟังว่า ใบมะอันต้นมะแขวนใบมะแขวนนี่สิมีสองชนิดชนิดหนึ่งก็เป็นต้นชนิดหนึ่งเป็นเครือพี่น้องเอ้ย อธิบายมันก็จะฟังว่าอ่าต้นมะแขวนนี่ เอามาใส่แกงหน่อไม้หอมหอมพี่น้องนี่บ่าวเพิ่น สิปิดไปให้อัน ก็เจ้าเบิ่ง ว่ามันเป็นแบบใดหอมขนาดเลย หอมเด้ อันนี้ต้นมะแขวนนี่เขาจะปลูกไว้ พกกระโดดนั่นนี่ โอ้หอมขนาดเลยโอ้หอม ได้กินมะแขวนแล้วละหอม แกง โอ้มีไก่นำอยู่นี่แกงพี่น้องไอ้แกงเส้นหน่อไม้โอ้คักขนาดเลยใบมะแข้นนี่ต้นมะแข้นนี่ก็เหล้ากับเกลือเป็ดเกลือไก่แล้วเมื่อเนาะโอ้ไก่กำลังหาไข่หาบอนไข่นี่ก็เป็นคอกไก่ปลูกข่าปลูกขิงไว้กินเนาะโอ้โหข่าหลวงพี่น้องไอ้ข่านี่ข่าหลวงสิบ่คือข่าแดงเด้ข่าแดงนี่สิเป็นข่าที่แบบว่าก็จะปลูกกินหน่อมันพี่น้องไอ้ปลูกกินหน่อมันแต่ว่าข่าหลวงเลยก็จะสิปลูกไว้แบบว่าอันลูกหลานผู้ใดได้ลูกได้เต้าแบบนี้นะมาขุดเอาหัวขุดเอาหัวข่านี่เอาไปเผาไฟพี่น้องเอาไปมกไฟเอาไปดังไปจี้ไฟแล้วก็เอามาจี้กินกับเอ่อน้ำปลาพี่น้องไอ้คาลัมเพราะว่าคันละเจ้าสีปัวบอกกำเจ้าสีอันให้กินน้ำปลากินหัวข่าพี่น้องสีคาลัมเพราะว่าได้ลูกใหม่เนาะอืมหอมขนาดเลยครบของอยู่ของกินอันนี้ก็เป็นอ่าต้นนั้นมากอันอันนั้นพี่น้องต้นผักคะหรือว่าผักสะอมเนาะใส่แกงทำไมอยากกินนั่นนะหมักบวบมั่งอย่างก็อยู่นี่เลยพี่น้องไงเครือหมักบวบยอดหมักบวบต้นหมักบวบอยู่นี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าบางคนเห็นอันเฮือนหลังนี้เพิ่นก็คิดฮอดอ่าสมัยก่อนคิดฮอดอดีตบางคนเคยมาที่ว่าเป็นเฮือนอันเฮือนปุ้ยของบางคนเป็นเฮือนปู่แบบอ่าพอเฒ่าปุ้ยทศนี่สิเป็นอ้ายของอันเมวุ้ยบ่เพิ่นเนาะก็เลยเป็นอ้ายเป็นอ้ายเป็นเอื้อยเป็นน้องกันพี่น้องเอ้ยสมัยก่อนก็เป็นเฮือนยาวเฮือนห่างเป็นเฮือนสองชั้นบ้านไม้แต่ข้าวเราอยู่โอ้คันข้าวแล้วข้าวเรายังอยู่นี่พวกข้องพวกกระยังพวกลานพวกตุ้มพวกอย่างนี้เต็มแล้วนี่ปุ้ยทศอยู่นี่เนาะ
น้ำตับ
เราสานไว้
บ้านมาให้เลยเอาให้มึงพูดละอัน
ไม่ยังอันนี้
น้ำตับงัวน้ำตับงัวแม่ละ
ไปโอ้ขอบใจหลายๆเด้อ
อืม เอาไปจี้กินลูกก่อนเด้อ
หน่อยๆขอบใจหลายๆนี่คนเอาอันนี้ให้พี่น้องเอาของกิน
แต่ว่ามีแนวให้มึงพ่อ อืม
ของฝากเอาไปจี้กินอันนี้ก็ไม่ยังอันนี้อันนี้ลานบุหรือตุ้ม
เออ นั่นนี่หันตุ้ม
ตุ้มเนาะ
อืม
ตุ้มใส่ป่า
นั่นแหละ
เออ
ไปรับจ้างจะหาได้เงินมาบุญนี่แหละ
กับ อืม
จ้างได้หลายมือเตอ
<coughs> โอ้แสดงว่ามีมักถั่วแก่ได้อยู่สวนเนาะ
นี่ไง
มักถั่วแก่เอามาต้มกินนะนะ
มึงจะเอาจี
เดี๋ยวค่อยสิไปเบิ่งเด่นอยู่
อืมไปแล้วไป
ค่อยสิไปเบิ่งเด่นอยู่สวยจังหน่อยพุ่นละอีแม่ก็สิพาไป
อืม อืมไปหาเด้อ
ก็บ่ บ่ได้เอาไม้เอาตอกเอาหยังมาดอกไปเบิ่งไปืคอย
อ ม ไปคอยนะเอามาทั่วกูก็สิไป
เพราะว่ามื้อวันศีลก็จะบ่ให้แบกบ่ให้หามเนาะ
เออบ่ให้ห้ามมีแต่เอาเฮาเอาหันเอานี้เก็บผักเก็บยามาได้หาอยู่หากินได้
อืมหาอยู่หากินได้
ได้หมด
บ่ได้เฮ็ดนาได้เจ้าปีนี้เนาะ
บ่เลยเพราะบ่มีเงินเฮ็ด
บ่มีเงินเฮ็ด
จบฟังเบิ่ง
บ่มีเหือมีแฮงเฮ็ดเนาะ
เม็ดแหงคันมันบ่บ่เขาอยากเฮ็ดอยู่เฮ็ดบ้านเอาคันคันมันหาเงินก่อนไปรับจ้างก่อน
เออ อืม
ไปรับจ้างมา
อันพวกของพวกกระยังตั้งแต่ข้าวปุ้ยโทษอยู่เฮ็ดผมบ่จักอันนี้
อืม นั่นแหละ
แต่เราอยู่พุ่นละนี่
แต่หุ่นแหละแต่มูลแต่มังแม่นนั่นนะ
คันพวกนี้อันดอกเพไปก็ได้ซื้อแล้วบัดนี้บ่มีคนสานให้แล้วเด้
อืม บ่มีแล้วเดี๋ยวพอ
สานเฮาสานบ่เป็นเด้เนาะ
อืม อันไหนก็คุณหวนมันอยากเฮ็ด
แต่เก่าแล้วก็เจ้าสาน
ไปหาเงินก่อนพอไว้ไปรับจ้างปากน้ำพุ่นละ
อ๋อของโน่นนี่มันเป็นอันนี้ลาย
หลายคงจะเก้าพ่อบ่ได้เขาสั่น
ลายของเป็นอันนี้สิ
อืม
เฮ็ดแบบนี้เลยปุ้มปุ้มขึ้นมานี่เลย
อืมกูสิไปหาเงินก่อน
ในหน่วย
ไปรับจ้างมาแล้วกูสิเฮ็ดเฮือนไฟนี่น่ะ
ปุ้มเลยเออ
กับห้องน้ำก็บ่ทันนำไปห้องน้ำได้เดือนน้อยไปละ
เฮ็ดเฮือนครัว ห้องน้ำก็ยังบ่แล้วเนาะ
ขี้บ่แล้ว
อืม
ขี้บ่ลงยังบ่แล้ว
มันมันเต็มบ่
เต็ม บ่ทันมีเงินอยู่หรอกพ่อกูสิ ไป อันนั้น
มาทางนี้ก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนา
รับจ้างมาก่อน อืม รับจ้างมาแล้วกูจังสิอันนั้น มากูสิมาเฮ็ดห้องน้ำนี่แหละ เมื่อยเงินไง
อืม
นั่นน่ะไปหาเงินนำผัวพุ่นน่ะ ผัวก็มาบ่มาผัวก็ได้ มันจะได้ เฮ็ดจังได๋ กูผู้เดียวไอ้เฮ้ย นี่น่ะกูสิกล้าเดี๋ยวนี้ให้นี่ กล้าต้นมะม่วงนี่สิกล้าเดี๋ยวนี้ให้มึงเมื่อ
เออกาใส่อันถุงดำเนาะ
มันบ่นัก อืมบ่อึดทองดำฮะ
กาใส่ถุงดำแล้วจังเอาเมื่อมันจังสิรอดคันเฮาลกมือเลยนี่บ่คืน
อืมอืม น่ะ ผักหอมมีติเอามือปลูกบ่อึดเป็นแผ่นอยู่หั่น
ตาย มีมี มีอยู่ <laughs> โอ้หลายเนาะ
อืม หลาย
ผักโอ้มีแต่อันงามๆเบิ่งนี่มีแต่ใบใหญ่ๆผักหอมเป
หั่นแหละ มีแต่ใบใหญ่พุ่น เป็นแผ่นพุ่น
ผักซีใบเลื่อย
เอาละพ่อ
โอ้บักม่วงกำลังงามนี่
มะม่วงกูสิก้นออกไปปลูกแล้วนี่พ่อ มันใหญ่โพด
อันนี้อันต้นหยังอันนี้
หวาน
ว่านเต
อืม
เออว่าน
หวานคนเกลือคนเบื่อ
เออว่าน
เรากินไว้ทานถ้าไหวผู้ใดเป็นอย่างก็
ว่าน ว่านแก้ว่านอันนั้นเนาะ
หวานแก้เกลือแก้เบื่อนั่นล่ะ
อืม
เบิ่งเฮือนกูก็บ่แล้วเพราะเท่าได้ปีแล้ววันน่ะ
อืมอันนี้ก็ เขาจะใส่น้ำบาดาลทางนี้
ใส่น้ำมันดันเทแล้ววันนี้นั่นเสียไปแป้งเอาได้ไปแป้ง
อ้าวแปลงมาได้แล้วอันเพแล้วแต่
ให้ได้เทื่อได้เทื่อบ่
เออ
อืม
อันนี้มันยังบักฮุขี้หูดหรือบักนาวบักนาวแต่
มะนาว มะนาวหมากมันมะนาวแป้นนี่นี่นาวน้ำไหล
เออ นาวน้ำหลาย
อืม นี่
โอ้ต้นผักอีหุ่มก็มี
นี่
แม่นแล้ววะหั่น
อืมมึงอยากได้กูจะกล้าให้
อ้อมใส่ไก่พี่น้องเอ้ยคัก
ไปปลูก
คักแล้วนี่เครื่องของอยู่ของกินครบ
เออ บ้านเมียมึงมันบ้านมึงเมียมึงก็มีนะท้องหอมหลาย
นี่
นี่
โอ้นี่มาทางนี้ เฮือนซานเพิ่นอยู่ กันกับเอื้อยแล้วก็อยู่กับอ่าหลานหลานคนหนึ่งพี่น้องเอ้ย หลานอีกสองคนไปเฮ็ดงานอยู่ไทยทำงานอยู่อันกรุงเทพพุ่น ก็บ่ค่อยได้มาบ้านมาเมืองได้ ก็สิมีแต่หลานอันผู้อัน ชายหั้นที่ว่าอยู่นำเนาะ ก็คือคนที่ขับรถผ่านบ่เพิ่นไปว่างก่อนหน้านั้น อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าหมู่บ้านบ่าวเพลินคันบ่าวเพลินเลาะไปกลางบ้านก็สิเห็น งัวได้เห็นงัวย่างตามถนนหนทาง เต็มอยู่ล่ะ อันนี้งัว
เจ้าหาเดียวที่บ้านเองบ้านไม่ใช่เจ้าหรอก
ป๊อปคอร์นนี่นี่ป๊อปคอร์นพี่น้องกำลังสิคั่วป๊อปคอร์นให้เบิ่ง
หม้อสุดท้าย
หม้อสุดท้ายเนาะ มันเดือดหรือยังเดือดแล้วเนาะ
หม้อจนสิไหม้แล้วเอ้ยเพิ่นเบิ่งไหม บ่คนเดี๋ยวได้ไหมกินไหมแท้
แล้วตับปับ
คนแม่บ่คนไหมแหละ
อ๋อ
คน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 บ่คนแล้วมันไหม้หน่อยมันแตกหน่อยๆนะ
เอาอันปิดมาเลยแม่
ไอ้เพิ่นบ่คนมันแตกหน่อยก็
โอ้อาจารย์คนมัน พวกแม่มันไปหมดเลย
โอ้โห
เป็นแล้วแห้ง
ป๊อปคอร์นเฮ็ดแล้ว
ไปแห้งพวกเป็นแล้วป๊อปคอร์นไปแห้งพวกเพิ่น
จนมันเงียบไปละ
ไหมเด้ อายใส่ไฟได้นะ
ได้แล้ว ตั้งตัวได้แล้วงามนะโอ้คักคักเนาะ มีเนยมีเนยใส่ดินใส่
โอ้
จานเขาบอกเอามา เอาจานมาใส่เลยตักใส่จานเลย
เตกใส่ตาเด้อเด้
มีอยู่เลย
เดี๋ยวแบ่งไว้ให้ เอาน้ำอีแม่นี่ มันมีอ่าสีเหลืองแล้วก็สีแดงด้วยนี่
มันแบบมันแค่นี้แหละ สามเดือน
อันเดียวกันมักสลีต้นมักสลีนี่แหละแต่ว่ามันบ่แม่นมักสลี มันเป็นหมากป๊อปคอร์น มันแตกบ่หมดนี่เขาบ่ได้คนมันเด้ มันเลยแตกบ่หมด
เอาต้องกินดินเลย เพชร มันก็บอก เจ้าให้เอิ้นลงไปเฮ็ดเวียก เออว่าแล้วก็เสื้อผ้าเต็มกระตา กูละติ
อ่ะ
จับจับซองแล้วกะเขา
อ่ะ
เอาวงนี้ เกี่ยวน้ำตาลหรือว่าเอาคนเครื่อง
นี่ฮัก
แนว
ฮักปั่นกันเด้อเฮ็ดแนวมักป๊อปคอร์น
เอาคนเครื่องเอาแนวนี้
เออแบ่งปันกัน <laughs> ต้นอันในหนึ่งมันออกสองต้น
โอ้ เต้
ในหนึ่งมันออกสองหรือสามนี่แหละ มันก็แตกออก
สี่หัว ที่หัวเมื่อกี้ของเราฮะ
แล้วมันก็แตกออกแหละเจ้าปลูกคุมละสองสามในก็พอแล้ว
เอ้ยทอนเอาบ่ เอาเลย
นี่เด้
เอาเอาถ้าเอาน้ำใจดู
มักป๊อปคอร์นสี
เอาใส่ตัว
สีเหลืองสีส้ม
สิไปปลูก
สีแดง
สีทางไหมเนาะ สีสีอันนี้มัน อยากคล้ายม่วงเหรอบ่แม่นม่วง
แตกออกมาก็คั่วออกมาก็เป็นขาวคือเก่านี่เด้
นั่นแหละ ทางในพะค่านะ
<laughs> เป็นเอ่อขาวคือเก่า